เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kazan เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดของกองทัพเรือรัสเซียในปัจจุบัน เธอเป็นเรือลำแรกในโครงการ แปดร้อยแปดสิบห้า เอ็ม หรือที่รู้จักในชื่อ ยาเซล เอ็ม ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการยาเซลรุ่นก่อนหน้าจุดประสงค์หลักของเรือดำน้ำชั้นนี้ คือการเป็นเรือดำน้ำโจมตีอเนกประสงค์ ที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในรูปแบบการสอดแนม การทำลายเรือรบของข้าศึกและการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน เรือดำน้ำ เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kazan ถูกวางกระดูกงูครั้งแรกเมื่อปี สองพันเก้า ที่อู่ต่อเรือเซลแมชในเมืองเซเวอร์โนดวินอสอ และใช้เวลานานกว่า สิบ ปีกว่าจะพร้อมเข้าประจำการจริงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาที่ใช้ในการพัฒนาลำนี้อาจดูยาวนาน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของเทคโนโลยีและมาตรฐานความลับทางทหารที่เข้มงวดที่สุด Kazan มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร กว้าง สิบสาม เมตร และมีระวางขับน้ำขนาดดำน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตัน ความเร็วสูงสุดใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด นอต หรือราว ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เรือสามารถดำดิ่งได้ลึกกว่า ห้าร้อย เมตร และมีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ โอ เค หกห้าศูนย์ บี ซึ่งให้พลังงานแก่เรือโดยไม่จำเป็นต้องลอยขึ้นมาเติมเชื้อเพลิงอีกเลย เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นเดือนๆขึ้นอยู่กับเสบียงและสภาพร่างกายของลูกเรือ หนึ่งในจุดเด่นของ เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kazan คือการออกแบบที่เน้นความเงียบขั้นสูง เสียงที่เรือปล่อยออกมาขณะเคลื่อนที่ต่ำกว่ารุ่นก่อนก่อนอย่างมากด้วยการใช้วัสดุดูดซับเสียงการออกแบบโครงสร้างที่ลดแรงสั่นสะเทือน และการติดตั้งระบบโปรเพลลอแบบพิเศษ เรือมีลักษณะคล้าย นักฆ่าเงียบ ที่สามารถแทรกซึมไปในพื้นที่ที่ศัตรูไม่ทันระวัง ลูกเรือของ Kazan มีประมาณ หกสิบสี่ นายน้อยกว่ารุ่นเก่าของรัสเซียที่เคยต้องใช้ลูกเรือเกือบ หนึ่งร้อย คนนั่นเป็นผลจากการใช้ระบบอัตโนมัติขั้นสูงที่สามารถควบคุมงานต่างๆได้ด้วยคอมพิวเตอร์ทำให้ลดภาระของมนุษย์และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ภายในเรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปรับปรุงให้เหมาะกับภารกิจระยะยาว รวมถึงพื้นที่นอนหลับพื้นที่พักผ่อนและระบบกรองอากาศที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำเป็นระยะเวลานานโดยไม่เกิดปัญหาสุขภาพ ด้านอาวุธ เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kazan นั้นน่าทึ่งมากเรือสามารถติดตั้งขีปนาวุธร่อนคาลิบซึ่งมีพิสัยการยิงไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และยังรองรับการติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือโอนิกรวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนที่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงถึง แปด เท่าอาวุธเหล่านี้ถูกจัดเก็บในท่อยิงแนวตั้ง แปด ท่อแต่ละท่อสามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลายลูกทำให้ Kazan มีความสามารถในการโจมตีทั้งทางทะเลและภาคพื้นดินได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ Kazan ยังมีท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน สิบ ท่อที่สามารถยิงตอร์ปิโดชนิดต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์โดรนใต้น้ำหรือแม้แต่ระเบิดใต้น้ำ ใช้สำหรับป้องกันตนเองหรือโจมตีเรือดำน้ำของฝ่ายตรงข้าม ระบบโซนาร์ของ Kazan คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้เรือลำนี้ล้ำหน้ากว่าศัตรู เธอใช้ระบบ Hertich Amphora ซึ่งเป็นระบบโซนาร์หลายมิติที่สามารถตรวจจับเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำในระยะไกลและแยกแยะเสียงของวัตถุต่างๆได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และการควบคุมอาวุธแบบอัตโนมัติ ช่วยให้ Kazan สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ในเวลาไม่กี่วินาที ในภารกิจแรกๆ หลังเข้าประจำการ Kazan ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมในทะเลอาร์กติกและมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ มีการทดสอบยิงขีปนาวุธจริงจากท่อยิงแนวตั้ง ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป้าหมายถูกโจมตีได้อย่างแม่นยำ นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนต่อทั่วโลกว่า รัสเซียยังคงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางเรือดำน้ำ ความสำคัญของเรืออย่าง Kazan ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต่อสู้ทางทหาร แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องปรามทางนิวเคลียร์ รัสเซียสามารถใช้เรือลำนี้เป็นฐานปล่อยขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้อย่างเงียบเชียบโดยไม่ให้ศัตรูรู้ตัว อนาคตของโครงการยาเซลเอ็มยังดำเนินต่อไปมีการสร้างเรือดำน้ำลำอื่นๆตามแบบของ Kazan เช่น เค ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โนโวซิบีส เค ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัสโนยาส และอีกหลายลำที่จะเข้าประจำการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยเป้าหมายของรัสเซียคือการมีเรือดำน้ำชั้นยาเซลเอ็มให้ครบ แปด ลำภายในสิ้นทศวรรษนี้เพื่อรักษาดุลอำนาจทางทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก แม้เรือดำน้ำจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นในข่าวประจำวัน แต่เบื้องหลังคือพลังเงียบที่ทรงอานุภาพ Kazan ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านวิศวกรรมขั้นสูง ความมุ่งมั่นในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ และศักยภาพในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียในยุคใหม่ เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Kazan จึงไม่ใช่แค่เรือดำน้ำแต่มันคือหัวใจของขุมพลังใต้น้ำที่พร้อมจะรับมือกับทุกสถานการณ์บนเวทีโลก และกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือรัสเซียยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง